นการเทรดนะครับคริปโตเคอเรนซีนะพอ forex แล้วก็ตัวกราฟราคาทองคำด้วยนะครับ เบื้องต้นเรามีมีออเดอร์อยู่แล้วนะครับ หรือว่ามีไม้กันอยู่แล้วเนาะตอนนี้นะครับ แผนในการเทรดของเราหลักๆ ตอนนี้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับ เรื่องของการเน้นในการ follow buy นะครับ เน้นในการย่อ buy เป็นหลักตามกรอบของตัวกราฟราคาทองคำนะครับก่อนอื่นเลยขออนุญาตนะครับ หากเพื่อนๆนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะนะครับ เราจะได้มาไลฟ์สดนะครับในทุกๆวันนะครับสำหรับแผนในการเทรดทองคำในตอนนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวกราฟในกรอบ time frame day นะครับก่อนอื่นเลยดูกรอบ day ก่อน นะครับตัวกราฟในกรอบ time frame day เนี่ยทองคำนะครับมีเรื่องของการปรับฐานนะครับแล้วก็ยก low ขึ้นนะครับยก low ขึ้นนะฮะตอนนี้นะครับจะเห็นว่าตัวกราฟราคาเนี่ยมีการปิดแท่งนะครับสูงขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับทุกคนน่าจะเห็นนะครับตอนนี้ก็คือ มีการปิดแท่งไปนะครับสูงขึ้น สี่ แท่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้น trade setup หรือว่าแผนในการเทรดของเราในวันนี้ในตอนนี้เนี่ยนะครับก็คงจะต้อง follow buy ไปแล้วนะครับตอนนี้นะสังเกตดูตัวกราฟกันก่อนนะครับมี bullish engulfing เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตัวกราฟเนี่ย break out นะครับยืนเหนือ หนึ่งพัน เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ยืน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า ขึ้นมาได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกนะครับเป็นปัจจัยบวกต่อกราฟทองคำแล้ว เพราะฉะนั้นในการโฟกัสนะครับการเทรดหรือว่าการวางแผนเทรดเนี่ยนะครับก็ manage port ให้ดีนะครับแล้วก็เน้นย่อ buy เป็นหลักนะครับตามกรอบแนวโน้มหลักเอาล่ะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเทรดแล้วหรือว่ามีออเดอร์อยู่แล้วในตอนนี้เนี่ยเรามาดูกันก่อนว่ากรอบที่เราจะใช้ในการเทรดหรือว่านะครับในการ take กำไรเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะครับวันนี้เนี่ยผมจะแชร์กรอบนะครับในการเทรดคร่าวๆแล้วกันเพราะจริงๆแล้วตอนนี้ทุกคนน่าจะมีไม้อยู่แล้วนะครับในกลุ่ม Line นะครับที่เรา วางออเดอร์กันไปตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ อ่าเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะวางแผนเทรดหรือว่าเทรดแล้วไม่รู้ว่าจะ take กำไรกรอบไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะฮะ อ่า นะครับสำหรับกรอบในการเทรดหรือว่าแผนในการเทรดทองคำนะครับในตอนนี้ในช่วงสายนะครับจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมีปัจจัยข่าวที่เพื่อนๆจะต้องอัปเดตแล้วก็จะต้องติดตามกันด้วยนะครับซึ่งข่าวที่จะส่งผล กระทบต่อดอลลาร์นะครับต่อพันธบัตรต่อทองคำนะครับวันนี้เนี่ยหลักๆเลยนะครับในส่วนของข่าวจาก investing dot com นะครับก็จะมีการประกาศตัวเลขยอดขายบ้านใหม่ วันนี้นะช่วงเวลาสามทุ่มตรงนะครับยอดขายบ้านใหม่สินค้าคงคลังแล้วก็ดุลการค้านะครับซึ่งปัจจัยข่าวที่จะส่งผลกระทบต่อดอลลาร์เนี่ยนะครับจะมีตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป หมายความว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงตลาดอเมริกาวันนี้เนี่ยนะครับคุณก็จะต้อง บริหารพอร์ตนะครับแล้วก็เน้นไปที่การ save พอร์ตเป็นหลักนะครับเพราะว่าจะมีข่าวค่อนข้างรุนแรงนะครับตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปอารมณ์เหมือนแบบว่า นะครับวางแผนการเทรดให้ดีเลยแหละนะครับแล้วก็ต้อง save พอร์ตนะครับเพราะว่าข่าวเนี่ยมันจะมีค่อนข้างหลากหลายข่าวนะครับตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเพราะนั้นเพื่อนๆจะต้องโฟกัสนะครับแล้วก็ดู lot size ดู profit ดู target ของเราดูกรอบในการเทรดของเรากันให้ดีนะครับมาดูนะครับในฝั่งของตัวสถานะค่าเงินกันก่อนนิดนึงนะครับก่อนที่จะวางแผนเทรดนะครับสำหรับสถานะค่าเงินในตอนนี้นะครับสกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดในตารางก็จะเป็นนิวซีแลนด์นะครับรองลงมาจะเป็นออสเตรเลียดอลลาร์นะครับแน่นอนเพราะว่าเป็นสกุลเงินในช่วงเช้าตลาดเอเชียนะครับก็จะมี volume มากกว่าปกติอยู่แล้วนะครับส่วนอ่อนค่ามากที่สุดในตารางตอนนี้จะเป็น Japan นะครับ ส่วนตัวกราฟทองคำนะครับเบื้องต้นในกรอบ day ตอนนี้ผมพูดไปแล้วนะครับกรอบสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเนี่ยหลายคนน่าจะเห็นว่าตัวกราฟราคาเนี่ยมีเรื่องของการ break out นะครับตัวกราฟทองคำมีสัญญาณ break out นะครับเส้นแนวโน้มหรือว่า trend line ขาลงเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยกราฟราคาปรับฐานและยก low ขึ้นนะครับสังเกตนะมีการปรับฐานและยก low ขึ้นนะครับเบื้องต้นลงมาทดสอบแนว Fibo ห้าสิบซึ่งก็เป็นแนวปรับฐานยก low ขึ้นต่อนะครับเป็นแนวปรับฐานยก low ขึ้นต่อนะครับสำหรับตัวกราฟราคาทองคำนะครับเพราะฉะนั้นในการเทรดตอนนี้ target แรกๆเลยนะครับเป็น target หลัก นะครับกรอบหลักเป้าแรกอ่านะครับตรงนี้เราจะวาง target ไว้ที่ Fibo หนึ่งร้อยนะครับหรือว่า high ก่อนหน้าสำหรับเพื่อนๆที่มีไม้มาแล้วหรืออาจจะเพิ่งกำลังวางแผนการเทรดนะครับสังเกตดูกราฟราคาทองคำนะครับมีการย่อตัวลงมานะครับเรียกว่า throwback นะฮะลงมาทดสอบบริเวณแนว Fibo ห้าสิบนะครับซึ่งก็เป็นกรอบในการพักฐานเพื่อปรับตัวขึ้นต่อนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าปรับฐานแล้วนะฮะ <laughs> นะครับแต่ว่ายังไม่ได้มี high ใหม่นะครับแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆนักลงทุนทุกคนต้องติดตามเลยก็คือเรื่องของการสร้าง high ใหม่ปัจจัยบวกในฝั่งของตัวข้อมูลข่าวสารนะครับยังคงมีเรื่องของการอะไรครับ เรื่องของความกังวลของนักลงทุนนะครับนะฮะในฝั่งของข่าวนะครับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับตรงนี้ยังคงเป็นปัจจัยบวกต่อกราฟทองคำได้อยู่และที่สำคัญนะครับตอนนี้ในตัวกราฟดอลลาร์เนี่ยนะครับมีเรื่องของการสร้าง High แล้วก็ Low นะครับต่ำลงมาต่อเนื่องแล้วนะครับมี High และ Low ต่ำลงมาต่อเนื่องเพราะฉะนั้นในตอนนี้นะครับ Dollar Index โอ้โหถือว่า break out แล้วนะนะครับถือว่า break out กรอบสี่ชั่วโมงลงมาได้ถือว่าเป็นสัญญาณที่เป็นสัญญาณค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการถือ order buy ทองคำเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามทองเอ่อเมื่อ dollar index หรือว่าตัวค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นปัจจัยบวกให้กับตัวกราฟทองคำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่าแนวรับต่อไปนะครับตัวดอลลาร์เนี่ยอยู่ตรงไหนแนวรับต่อไปดอลลาร์อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบจุด นะครับจุดศูนย์ห้าสี่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะถือออเดอร์ทองคำนะครับควรดูดอลลาร์ประกอบด้วยนะครับดอลลาร์โอกาสไหลต่อนะครับทดสอบแนวรับต่อไปค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นตอนนี้ทองคำถือต่อได้ไหมฮะหน้า buy ถือต่อได้นะครับถือต่อได้และวางแผนเทกำไรตามกรอบนะครับซึ่งตัวกราฟทองคำเนี่ย target แรกคงหนีไม่พ้น high ก่อนหน้านะครับหลายคนวางแผนการเทรดหรือว่าวางออเดอร์มาแล้วนะครับก็อย่าลืมเลื่อน เอส แอล กันหน้าไม้เอาไว้ด้วยนะครับซึ่งผมก็ได้แจ้งเพื่อนๆไปแล้วว่า พอใจกำไรนะครับ สองร้อยถึงสามร้อย จุดเนี่ย เมื่อกำไรแล้ว อย่าลืมเลื่อน เอส แอล กันทุนทุกๆครั้งนะครับ เมื่อมีกำไรนะฮะ เลื่อน เอส แอล กันทุนในทุกๆครั้ง ในฝั่งของตัวดอลลาร์ปรับตัวลงมาแล้วครับ เป็นปัจจัยบวกต่อกราฟทองคำอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ดอลลาร์ฟอร์มมาในลักษณะของตัว bearish flag pattern นะครับ ตอนนี้นะ สังเกตดูกราฟครับ ฟอร์มมาในลักษณะของตัว bearish flag pattern นะครับ เพราะฉะนั้นก็วางแผนการเทรดหน้า buy ทองคำเป็นหลักนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะฮะ โอเค นะครับ ทีนี้นะครับสำหรับดอลลาร์เนี่ยผมมองว่าน่าจะเริ่มมี volume นะครับ หรือว่ามีทิศทางนะครับที่ชัดเจนในช่วงตลาดอเมริกานะครับ เพราะนั้นก็ทองคำใครเทรดทองนะครับก็ให้ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะฮะ ดอลลาร์แนวโน้มปรับตัวลงต่อนะครับ เพราะว่ากรอบ สี่ ชั่วโมงมีสัญญาณ breakout เปลี่ยนแนวโน้มเกิดขึ้นแล้วนะครับ ส่วนกรอบในการเทรดนะครับ ถ้าจะเด้งเนี่ยก็มองว่าดอลลาร์จะเด้งโซน Fibo ห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง จุดนะครับ ตอนนี้ถามว่าลงต่อไหมลงต่อ รอดูบริเวณแนว support zone นะครับที่ หนึ่งร้อยสิบ จุด ถ้าจะเด้งจะเด้งบริเวณนี้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นทองคำตอนนี้ถือ buy ไปก่อนได้ไหมถือได้ถือ buy ไปก่อนได้ นะครับนะฮะทองคำนะสังเกตครับมี pin bar นะครับมี bullish engulfing นะครับ volume ในทิศทางของหน้า buy เนี่ยนะครับเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาชัดเจนนะครับเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาชัดเจน และถ้าดูจากตัวนะครับ ซี ดี ซี Action Zone นะครับลุงฉลกหรือว่าจากตัวคุณพิริยะนี่นะครับก็ ซี ดี ซี เนี่ยจะเห็นว่ามีสัญญาณ Golden Cross นะครับเกิดขึ้นนะครับมีสัญญาณ Golden Cross เกิดขึ้นนะครับแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอาจจะเน้นไปในการ follow buy เป็นหลักนะครับแล้วก็ทำกำไรตามกรอบ ซึ่งกรอบแรกในการเทรดแล้วก็ take กำไรเลยเนี่ยนะครับจะอยู่ที่โซน หนึ่งพัน หนึ่งพัน เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมถ้ายืน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ได้เป้าต่อไปนะครับก็คงหนีไม่พ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย แน่ๆนะครับนะก็เป็น Fibo ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ควร cut sell ไหมติด sell ควร cut sell ไหมใช่ไหมครับผมมองว่าถ้าย่อลงมาก็อาจจะต้องดูจังหวะในการ cut loss นะฮะแนวในการย่อตัวนะครับทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ถ้าย่อนะครับหรือถ้าลงมาไม่หลุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยนะครับก็ ควรพิจารณา cut loss เราวางแผน buy เป็นหลักจะมีแนวโน้มทำกำไรมากกว่า ในมุมมองส่วนตัวนะครับผมในมุมมองส่วนตัวเพราะฉะนั้นก็วางแผนการเทรดกันให้ดีนะครับทองคำตอนนี้เกิด Golden Cross นะครับในกรอบ time frame สี่ ชั่วโมงมีตัวสัญญาณ buy ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือตัว bullish engulfing นะครับแล้วก็ตัว morning star doji นะครับเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับแนวแนว demand ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะเน้นไปในการ follow buy เป็นหลัก ทั้งนี้ถ้าทองเบรกหลุด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ลงมาได้นะครับก็ควรก็เปลี่ยนแนวโน้มในการเทรดหรือว่าเปลี่ยนแผนนะครับเป็น follow sell ถ้าเบรก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะแต่ถ้ายังยืนอยู่อย่างนี้นะครับ follow buy มีแนวโน้มทำกำไรมากกว่านะครับในมุมมองส่วนตัว กรอบแรกสำหรับ take กำไรวันนี้นะครับและเป็นเป้าหมายหลักเลยนะครับก็คือ หนึ่งพั พันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เป็นเป้าหลักในวันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าพอใจกำไรก็สามารถปิดได้นะครับ อย่างเช่นบางคนอาจจะมีแผนในการในการทำกำไรเนี่ยอยู่ที่สักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า trade setup นะครับ หรือว่าแผนในการเทรดของเราเนี่ย เป็นอย่างไงนะครับ เป็นอย่างไรนะครับนะก็ทำกำไรตามแผนเทรดหรือว่าตาม trade setup ของเราแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเป้าหมายกำไรอย่างเช่น ทุนพันเหรียญ มีเป้าหมายกำไรวันละ ห้าสิบ เหรียญอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะ take กำไรตามแผนแล้วก็รอดู จังหวะในการเทรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะฮะก็ ผมแนะนำให้โฟกัสแผนการเทรดของตัวเองเป็นหลักนะครับ ส่วนการวิเคราะห์กราฟ เราสามารถมาวิเคราะห์พร้อมกันนะครับ แล้วก็วางแผนการเทรดด้วยกันได้ในทุกๆวันนะครับ อย่าลืมอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ใครยังไม่แชร์บ้างมีไหม <laughs> นะครับ ใครยังไม่แชร์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะ ฝากกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็น TikTok นะครับนะ โดนแบนสี่ครั้งนะครับ ครั้งที่ห้าจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> นะครับ ก็ไม่รู้เป็นไรแบนบ่อยเหลือเกินนะฮะ ฝากกดแชร์หน่อยนะครับนะ อ่ะ ทีนี้นะครับทองคำ ในหน้า buy เป็นหลักนะครับหนึ่งภาวะเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อยังคงปรับตัวสูงขึ้นในรอบหลายสิบปีอยู่ สอง ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดและที่สำคัญถ้าเกิดว่าเฟดเรอร์เซิร์ฟนะครับชะลอการขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้จะเป็นปัจจัยลบต่อดอลลาร์แล้วก็บวกทองคำได้นะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันให้ดีนะครับคืนนี้จะมีข่าวตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับถ้าเกิดว่าเข้าสู่ช่วงหนึ่งทุ่มผมแนะนำให้ลดขนาดหลอดลงนะครับลดขนาด lot size ลงนะครับถ้าเข้าสู่ช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะหนึ่งทุ่มนะฮะลด lot size และรอผ่านช่วงข่าวไปก่อนแล้ววางแผนเทรดใหม่นะครับแนะนำให้หลีกเลี่ยงข่าวว่าข่าวค่อนข้างรุนแรงแล้วก็มีหลายข่าวด้วยกันวันนี้นะครับส่วนน้ำมันนะครับกราฟน้ำมันตอนนี้นะครับ เอ็ก ที ไอ ยู เอส ดี นะครับหรือว่าตัวกราฟน้ำมันเนี่ยนะครับยังคงปรับฐานยก low ขึ้นนะครับมีการ breakout เส้น trend line นะครับขาลงในกรอบ สี่ ชั่วโมงและปรับฐานยก low ขึ้นนะครับตอนนี้นะเพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดถ้าน้ำมันยืนเหนือ แปดสิบหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะครับในมุมมองกราฟเทคนิคนะฮะถ้าเกิดว่ายืนได้แนวโน้มไปต่อนะครับถึง เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตัวกราฟราคาน้ำมันถ้าจะรอนะครับ volume หรือว่าตัวกราฟเนี่ยให้ชัดเจนก็ควรให้กราฟยืนเหนือนะครับ เก้าสิบหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก่อนแล้วค่อยวางแผนนะครับในการ follow buy ขึ้นไปนะครับในการ follow buy นะต้องยืนเก้าต้องยืน แปดสิบหก ก่อนนะครับนะฮะต้อง break out แล้วก็ยืนเหนือแนวต้านตรงนี้ให้ได้นะครับสำหรับตัวกราฟราคาน้ำมันแต่เบื้องต้นปรับฐานยก low แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ยืนยันแนวโน้มในเรื่องของการเบรกแนวต้านนั่นเองนะครับส่วน Bitcoin นะครับบิตไม่คอยแล้วก็ดอยด้วยอย่างที่ผมได้บอกไปถ้าเบรกกรอบสามเหลี่ยมได้เมื่อวานนี้ใครดูอยู่บ้างครับยกมือหน่อยยกมือครับยกมือฮะ เมื่อวานนี้เราพูดกันนะครับบริเวณนี้ก็คือ หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันสามร้อย นะครับ ในกรณีที่จะเบรกกรอบสามเหลี่ยมได้ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเลยก็คือรอ break out นะครับ pull back นะครับ รอ break out pull back นะครับ ทดสอบบริเวณแนว break out ก็คือโซน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ปรับฐานยก low ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่วางแผนในการเทรด Bitcoin นะครับ บิตไม่คอยแล้วก็ดอยด้วยตอนนี้นะครับ รอนะครับรอย่อ pull back นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถ้า pull back แล้วนะครับ วางแผน follow buy ต่อ take กำไรที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อันนี้จะเป็นมุมมองในการเทรดนะครับ ในเชิงกราฟเทคนิคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆเทรดนะครับ หรือว่า follow buy มาแล้วยินดีด้วยนะครับ กรอบต่อไป target หลักอยู่ที่ สองหมื่น เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนะ ดังนั้นก็วางแผนการเทรด ถ้ากำไรแล้วเลื่อน เอส แอล กันหน้าไม้ทุกๆครั้งนะครับ นะครับ แล้วก็บริหารความเสี่ยงในกรอบที่คุณยอมรับได้นะครับ อย่าให้มัน overtrade แล้วกัน โอเคนะครับ นี่จะเป็นมุมมองในฝั่งของตัว Bitcoin นะครับ เหรียญอื่นๆก็น่าจะได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับ เพราะว่าในฝั่งของดอลลาร์เนี่ย break out เปลี่ยนแนวโน้มนั่นเองนะครับ สกุลเงินที่เทียบดอลลาร์ไม่ว่าจะเป็น Ethereum Bitcoin นะครับ น้ำมันเอ่ออะไรอีก ทองคำนะครับ สกุลเงินดอลลาร์ที่เทียบนะครับ Bitcoin เอ่อที่เทียบอะไรนะ ที่เทียบสกุลเงินดอลลาร์ทั้งหมดเนี่ยแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใคร buy มาแล้วอย่าลืม เอส แอล กันหน้าไม้ไปด้วยนะครับ save port นะครับผม ส่วนสกุลเงินในช่วงบ่ายนะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อันนี้ถือว่า break trend ได้ ได้แล้วนะครับนะ อี ยู นะครับ break trend ได้แล้วสังเกตนะเทรนขาลงอ่านะครับ มีการ break trend เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ สิ่งที่เพื่อนต้องทำก็คือรอย่อนะครับ throwback ทดสอบแนว breakout follow buy ครับ จี ยู break หรือยังดูหน่อยนะครับ จี ยู break ยังฮะ เบรกแล้วเหมือนกันนะครับ สกุลเงินที่เทียบดอลลาร์หลายๆ สกุลเงินนะครับ เบรกแนวต้านได้แล้วนะครับ เบรกเส้น trend line แนวเฉียงได้แล้ว เพราะฉะนั้นแผนในการเทรดตอนนี้นะครับ ก็จะเน้นไปในการ follow buy เป็นหลักนะครับ เพราะว่าดอลลาร์เองเปลี่ยนแนวโน้มนั่นเองนะครับ ใคร buy อยู่นะครับ โอ้โห ยิ้มหวานเลย <laughs> นะครับ ยิ้มหวานเลยตอนนี้นะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีกับเพื่อนๆทุกคนทุกคนเลยนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นมุมมองการเทรดคร่าวๆนะครับ ที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคน ทั้งนี้ควรใช้วิจารณญาณในการเทรดนะครับ บริหารความเสี่ยงในกรอบที่เรายอมรับได้นะครับ พยายาม play safe port นะครับ ควบคุมความเสี่ยงแล้วก็นะครับ ค่อยๆเทรด ค่อยๆปั้นให้พอร์ต ค่อยๆโตไปทีละนิดครับ วันนี้อัปเดตมุมมองการเทรดกับผมโค้ชเจนะครับ แล้วก็คุณเจนต้องลาไปก่อนครับ เจอกันอัปเดตตลาดช่วงบ่ายในกลุ่ม Line นะครับ สวัสดีครับ เจอกันช่วงบ่ายนะครับ อย่าลืมใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ